โรคไข้เลือดออกคืออะไร โรคไข้เลือดออกเป็นโรคที่มักจะระบาดในช่วงฤดูฝน มีรายงานไว้ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วง หนึ่ง มกราคม ถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ พบผู้ป่วย สองพันหกร้อยแปดสิบสาม คน อัตราป่วย สี่จุดศูนย์ห้า ต่อประชากรแสนคน เสียชีวิต หนึ่ง คน มากกว่าปีที่แล้วในช่วงเวลาเดียวกัน ถึง ห้า เท่าเลยทีเดียว โรคไข้เลือดออกเกิดจากอะไร โรคไข้เลือดออกเกิดจากการที่ผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าไวรัสเดงกี โดยมียุงลายตัวเมียเป็นพาหะนำโรค โดยสามารถเกิดได้ในทุกเพศทุกวัย โรคไข้เลือดออก สามารถแบ่งได้เป็นสามช่วงคือ หนึ่ง ระยะไข้ ผู้ป่วยจะมีไข้สูงประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน มีอาการคลื่นไส้ ร่างกายมีผื่นหรือจุดแดงเกิดขึ้น รู้สึกเบื่ออาหาร ระยะนี้นั้นถูกเรียกว่า ระยะเตือนภัย เป็นช่วงที่แสดงความผิดปกติหรืออาการป่วยให้ผู้ป่วยได้รับรู้ สอง ระยะวิกฤต ระยะนี้เป็นระยะที่ต้องระวังมากที่สุด ผู้ป่วยจะมีอาการเพลียและซึม มีอาการเลือดผิดปกติ ปวดท้อง เลือดกำเดาไหล ในระยะนี้ ร่างกายผู้ป่วยจะเย็นขึ้นผิดปกติ ความดันลดลง บางรายอาจช็อกจนเสียชีวิต สอง ระยะฟื้นตัว ในระยะนี้เป็นระยะที่ผู้ป่วยอาการดีขึ้น เริ่มกลับมาอยากอาหารอีกครั้ง มีเรี่ยวแรงมากขึ้น อาการปวดท้องลดลง โดยอาการของไข้เลือดออกจะมีระยะประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน เมื่อเป็นไข้เลือดออกแล้วควรทำยังไง อาการนี้ผู้ป่วยควรจะมีใครสักคนช่วยดูแลหรือสังเกตอาการ ดูแลอุณหภูมิร่างกาย เช็ดตัว ดื่มน้ำให้มากๆ ให้ยาพาราเซตามอลเพื่อลดไข้ เมื่อผู้ป่วยมีอาการร้ายแรง ก็ควรหาหมอเพื่อตรวจและดูแลอาการ และห้ามหายามากินเองเด็ดขาด ควรอยู่ในการควบคุมของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ การป้องกันโรคไข้เลือดออกทำได้โดย การไม่สร้างจุดแพร่พันธุ์ยุงลาย ภาชนะที่มีน้ำควรปิดให้สนิทเสมอ สุดท้าย ยุงไม่ได้อันตรายที่สุด แต่ความประมาทไม่ดูแลตัวเองที่อันตราย ดูแลตัวเองและคนรอบข้างให้ดีๆ อย่าให้มีสมาชิกใหม่มาวี่วี่ข้างหูนะครับ